มาดูอีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็คือที่บริเวณจังหวัดนนทบุรีนะครับที่ได้มีการเตรียมการรับมือกับสถานการณ์น้ำนะครับโดยเฉพาะจุดที่เรียกว่าเป็นแนวฟันหลอนะครับก็คือแนวที่พนังกั้นน้ำนะครับหรือว่าแนวเขื่อนเนี่ยมันทรุดตัวนะหรือไม่มีนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยมีแนวตลิ่งที่ว่านะครับเป็นแนวเขื่อนป้องกันตลิ่งทรุดเนี่ยความยาวประมาณ100
ค่ะ ยังไม่มี
เมตรที่บริเวณวัดเชิงเลนที่ตำบลท่าอิฐอำเภอปากเกร็ดเนี่ย มันพังมันทรุดตัวลงมานะครับทำให้เกิดมีน้ำเอ่อล้นเข้าไปนะครับทางกรมชลประทานเองก็กำลังที่จะอยู่ระหว่างการซ่อมแซมนะครับอาจจะต้องใช้เวลาในการซ่อมแซมประมาณ
ค่ะ
3 เดือนแต่ระหว่างนี้นะครับก็จะเร่งวางกระสอบทรายให้ตลอดแนวฟันหลอนะครับเพื่อป้องกันน้ำไหลเข้าท่วมบริเวณวัดครับ โดยจุดที่มีการซ่อมแซมเขื่อนป้องกันตลิ่งนะครับก็ได้มีการนำเอาป้ายมาวางให้เห็นชัดเจนเลยนะครับว่าเป็นพื้นที่ห้ามเข้านะครับเพื่อความปลอดภัยซึ่งขณะนี้การซ่อมแซมอยู่ในขั้นตอนของการวางรากฐานก็คือการตอกเสาเข็มคาดว่าจะเสร็จนะครับในเดือนกันยายนนี้และจะซ่อมแซมทั้งหมดภายในเดือนพฤศจิกายน โดยทางด้านของนายณรงค์แก้วเกตนะครับเจ้าหน้าที่ควบคุมงานบอกว่าอุปสรรคใหญ่ตอนนี้เลยก็คือไม่สามารถที่จะนำเครื่องจักรใหญ่เข้าไปในพื้นที่ได้นะครับตอนนี้ต้องรอปริมาณน้ำให้ขึ้นสูงก่อนจึงทำให้งานเนี่ยล่าช้าเบื้องต้นนะครับจะนำกระสอบทรายมาวางเป็นพนังกั้นน้ำในจุดที่เป็นแนวฟันหลอเอาไว้ก่อนครับ
ต้องให้แล้วเสร็จก่อนปีใหม่เนี่ยครับประมาณสักเดือน น่าจะเป็นพฤศจิกาตุลาพฤศจิกาเนี่ยครับ น่าจะแล้วเสร็จนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ในช่วงของการดำเนินการอะไรอยู่
ครับก็คือตอนนี้กำลังช่วงในการตอกเข็มอยู่ทำฐานรากอยู่ครับก็ใช้เวลาประมาณสัก สิ้นเดือนนี้น่าจะแล้วเสร็จหรือเกือบเสร็จนะครับ ครับครับก็พยายามจะเร่งให้นั่นอยู่ให้ทันอยู่ครับ
แล้วก่อนหน้านี้มันมีอุปสรรคอะไรไหมคะที่แบบ
ครับ คืออุปสรรคคือน้ำลดก็คือจะทำให้เครื่องจักรขนาดใหญ่เราเข้าพื้นที่ไม่ได้ มันจะติดมันต้องรอน้ำขึ้นน้ำอะไรมันก็จะทำให้งานมันช้าลงแผนที่เราต่อเนื่องกันคือเราก็คิดอยู่ว่า เราจะกำลังวางกระสอบทรายอยู่ครับว่าเป็นไงจุดที่ฟันหลอเนี่ยครับ วางไปถึงตัวสุดท้ายนู่นนะฮะตัวองค์พญาท่านพญานาคนะครับ
ทางเจ้าอาวาสวัดเชิงเลนนะครับท่านก็บอกว่ามีความกังวลอยู่ก็คือเรื่องของตอนนี้มีการขุดหน้าดินไปถมไว้เป็นทางเดินนะครับกลัวว่าตรงเนี้ยจะทรุดลงนะน้ำจะเซาะนะครับทำให้น้ำไหลเข้ามาท่วมบริเวณวัดได้นะครับซึ่งท่วมทุกปีอยู่แล้วยิ่งไม่มีเขื่อนป้องกันตลิ่งอีกก็น่าเป็นห่วงมากขึ้นแต่ทางวัดเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับตอนนี้เริ่มที่จะเก็บข้าวของขึ้นไปเตรียมไว้ในพื้นที่สูงเรียบร้อยแล้วครับ
ตอนนี้ก็คงว่าเอาบรรเทาระยะแรกๆไปก่อนแต่อย่างน้อยก็ขอ ไม่ให้น้ำมันขึ้นมามากนั่นเองแต่นี้ว่าไม่ทราบจะเอาอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่า ก็แล้วแต่ทางเจ้าหน้าที่เขาอะไร แต่เขาก็ทำการดำเนินการให้เร็วที่สุดมั้งที่เขาบอกว่าอย่างนั้นนะโยมนะ ตามปกติแล้วก็จะท่วมอยู่แล้ว พอเขื่อนพังนี้ก็ไม่ทราบว่ามันจะหนักขึ้นกว่าเก่าหรือเปล่าครับแต่ทุกปีก็จะได้กรมชลประทานเนี่ยเขาก็เอาเครื่องสูบน้ำมาให้ก็จะผ่านอยู่แล้วก็เขาก็จะสูบให้แต่ปีนี้ยังเพราะว่าอาจจะไปช่วยทางหน่วยอื่นก่อนเพราะว่าถ้าน้ำเยอะคงจะมาช่วยกัน